สวัสดีค่ะ มินพีชญา วัฒนามนตรีค่ะ พรีเซนเตอร์ของ iCON FACE Eye Serum ผลิตภัณฑ์ใหม่ของ The iCon Group ค่ะ ตอนที่ติดต่อมินมาเป็นพรีเซนเตอร์นะคะ มินก็ challenge ใหม่หรือความท้าทายใหม่ๆของชีวิตเราอะแล้วมินก็เป็นคนรักสุขภาพอยู่แล้ว เป็นคนที่มีมาตรฐานสูงในการดูแลตัวเองและครอบครัวอยู่แล้ว โทรคุยกับพี่กันเลยว่ายังไงบริษัทเป็นยังไงอะไรเงี้ยพี่กันก็เล่าให้ฟังแล้วก็ตอนเย็นก็โทรมา recheck อีกว่าวันนี้โอเคไหม มีอะไรให้พี่ช่วยพูดไหมอะไรเงี้ย เราก็บอกไม่มีเลย happy มากพี่กันอะไรเงี้ย ก็จะเป็นบรรยากาศแบบเนี้ย เคยถ่ายละครด้วยกัน แล้วก็อยู่ด้วยกันทำงานด้วยกันเกือบปีอะเนี่ยหน้ากระจก มาซ้อมหน้าสดนะคะ ดีใจที่ได้เปิดตัวสักที เพราะว่าก่อนหน้านี้คือมีต้องหลบซ่อนเดินเข้าทางหลังบ้านทางลิฟต์อะไรอย่างเงี้ย คือเพราะว่าแบบเหมือนบอสต่างๆ ก็ยังไม่อยากให้เปิดตัวตอนนั้น แล้วเข้ามาก็แบบเหมือนบางทีผ่านพี่ๆตัวแทนเนี่ยพี่ๆน้องๆเราก็แบบเราก็อยากจะทักแต่เราก็ทักไม่ได้ เราก็ต้องเดินก้มหน้าแบบใส่หน้ากากใส่แว่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ช่วงนั้นก็เป็นช่วงที่อึดอัดเหมือนกัน <laughs> แต่ว่าพอแบบผ่านมาได้ก็รู้สึกว่าโอ้โหได้เปิดตัวแล้วแล้วมันรู้สึกสนุกมาก ตอนที่เปิดตัวก็รู้สึกมีพลังงานมีขนลุกเลยนะ ตอนที่อยู่บนเวทีแล้วแบบเปิดตัวออกมาแล้วบอกสวัสดีค่ะโอ้โหมีขนลุกเลยอะ ตื่นเต้นตื่นเต้นมากวันนั้นคนแบบ 6,000 คนเนาะจุคนได้เยอะมากอะก็คือเต็มฮอลล์เลยวันนั้นคนแบบล้นออกไปข้างนอกเลยเรารู้สึกว่าเราได้รับการต้อนรับอบอุ่นมากมีเรื่องจะเล่ามันเป็นเรื่องตื่นเต้นและระทึกขวัญว่าไอ้กระจกที่เปิดตัวจะให้ทุกคนจะเห็นโต๊ะเครื่องแป้งใช่ไหมที่มินนั่งอยู่ด้วยไอ้กระจกตรงนั้นอะมินน่าจะชนมันหรืออะไรอะขามินน่าจะไปกระแทกอะมันหล่นลงมาทับตัวมินเลยค่ะแล้วมินก็แบบเฮ้ยทีมงานก็ตกใจเฮ้ยทำไงอะมันจะเปิดแล้วก็มีทีมงานคนหนึ่งยืนจับไว้ค่ะมีมือคนคนหนึ่งอะ <laughs> ยืนจับกระจกอยู่แล้วเราก็แบบเอาไม่เป็นไรแบบ the show must go on อะวินาทีนั้นอะแล้วเราก็ไม่เป็นไรเรามาเพื่อจะเจอทุกๆคนในวันนี้ครอบครัวใหม่ของเราแล้วก็เข้าไปก็แบบมีห้องส่วนตัวหน้าห้องก็เขียนว่าแบบของบอสมินอะไรอย่างเงี้ยเราก็เข้าไปแล้วก็มีทีมงานมันอบอุ่นมากเลยค่ะ
ทีนี้ก็จะรู้สึกแบบ ตื่นเต้นอะคนมันเยอะมากเลยอะก็ดีใจค่ะวันนี้ได้เจอครอบครัว The iCon ทุกคนแล้ว ติดตามมานาน ก็ตอนที่ได้ยินครอบครัว The iCon นะคะ ก็รู้ว่าทุกคนเก่งอยู่แล้ว สินค้าดีระบบดี marketing ดีอยู่แล้ว ส่วนของตัวบินเองก็ได้มาเป็นพรีเซนเตอร์กับเซรั่มตัวใหม่นะคะ ได้ลองใช้จริงเนี่ยนะคะ iCON Face Eye Serum นะคะเป็นสินค้าตัวใหม่ และเป็นสกินแคร์ตัวแรก แล้วก็ตอนนี้ออกมาให้ทุกคนได้ซื้อกันแล้วนะคะ